วันนี้ราชภัฏภูเก็ตค่ะ จับมือเจ้าของผลิตภัณฑ์ฉลองแบรนด์นะคะรวมพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงอาหารค่ะ เป็นการดูแลสุขภาพ สุขภาพสอดคล้องกับนโยบายการยกระดับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของจังหวัดภูเก็ตไปติดตามกันค่ะ
ครับ
นี่เลยที่นี่เลยนะคะศาสตราจารย์ดรฮิรัน
ครับ
ประสานการค่ะอธิบดีอข้อแบบอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะท่านก็เปิดมหกรรมการจำหน่ายสินค้าฉลองแบรนด์
ครับผม
พร้อมโปรโมทเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงอาหารแล้วก็สุขภาพค่ะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ก็จัดขึ้นภายใต้นโยบายการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยภายใต้การสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน เชิงพื้นที่ค่ะ เป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วย
ครับ
ผ่านการยกระดับสินค้า และก็บริการของชุมชนตำบลฉลอง
ครับ
สู่เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงอาหาร และก็สุขภาพอย่างยั่งยืนค่ะ
ก็ถือว่างานครั้งนี้เขาจัดได้อย่างยิ่งใหญ่นี่น่าจะเป็นการเดินแบบเลยนะ
ยิ่งใหญ่ ของนักศึกษาเลยราชภัฏภูเก็ต
อ่านาย นายแบบเดินกันเพรียวเลยนะครับนะเขาบอกว่าภายในงานมีการจัดแสดงมากมายว่าจะเป็นการจำหน่ายสินค้าฉลองแบรนด์จากผู้ประกอบการในชุมชนนะไม่ว่าจะเป็นอาหารท้องถิ่นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพงานหัตถกรรมตลอดจนเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพตอนนี้เขานำมาผนวกรวมกันแล้วนะ
มา ค่ะ
เพราะมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติได้สัมผัสเอกลักษณ์ของชุมชน
อืม
อย่างใกล้ชิดที่นี่งานครั้งนี้เขาบอกว่าจัดขึ้นจะเป็นจัดท่องครั้งนะครั้งแรกวันที่หนึ่งเรียกว่าจัดไปแล้วครั้งที่สองใครเห็นแล้วอยากไปเที่ยวอยากไปเล่บรรยากาศพนีก็วันที่แปดกุมภาพันธ์มีอีกครั้งหนึ่งประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถจะไปท่องเที่ยวไปถ่ายรูปไปเดินชมจิมช็อปกันได้โดยเขาบอกว่าอาหารที่มามีจำได้ในครั้งนี้เป็นอาหารที่มีคุณภาพมาจากชุมชนเขาบอกว่าเป็นอีกกลไกหนึ่งที่เขาจะมีการอ่าเมื่อเดี๋ยวเห็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหมนี่เป็นบูธของชุมชนที่นำอาหาร
ค่ะ อืม
มาจำหน่ายกันเขาบอกว่าการจัดงานพันนี้จะเป็นการที่กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้กับชุมชนในพื้นที่แล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเป็นการยกคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนี่เราเห็นไหมอ่ามีผ้ามาค่ายนะมีอาหารนะมีน้ำมีได้ของดีที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนำมาค่ายกันนะครับนะ
ใช่ค่ะเขาจัดไปแล้วแหละวันที่หนึ่งถ้าว่าใครที่สนใจไปกันได้เขาจัดอีกทีหนึ่งวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะ
ครับ อ่าใครสนใจก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ
โอ้ เอา
ว่าเราสมัครไปเดินแบบกันได้นะนี่เดี๋ยวนางแบบไอ้กับนางแบบนายแบบสวยๆล้อๆกันนะพี่นะ
เขาใส่ชุดสวยด้วยนะคะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะจ๊ะ
อ่า กับ